โอ้
โอ้ยย่า
เนื้ออะไรนะฮะ เนื้อวัวติดกระดูกโอ้โห
เป็นไงกลัวไม่รู้เป็นวัว
เออ
งัว
มาเป็นวัวเลย
งัว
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 งัวงัว
งัวนะไม่ใช่วัวงัว
ดูดิคุณดูตู้เย็นที่ผักสิ คืออันเนี้ย เขาบอกว่ามันทำให้ความ ชุ่มเอ่อความสดความเฟรชของผักอ่ะ มันมันสำคัญนะ
เฮียบอกอร่อย
Yellow yellow yellow
อะไรวะ อ่ะอ่ะ โยโยโยอันนี้คือสิ่งที่เด็กวัด
มันมันพยายามจะ มันพยายามจะไม่หวัดดีครับเพราะมันกลัวโดนว่าฟรีบอก
ห้ามหวัดดีเหรอ
เดี๋ยวมันดูว่าละ
ฮัลโหลทุกคนฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีนะฮะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวมันดูหลอกลวงเหรอ
วันนี้นะฮะ
ใช่เดี๋ยวดู free form ไงแบบเราไม่อยากแบบยกมือไหว้แล้วมันธรรมดาไม่ไหว้ฮัลโหลฮัลโหล
ล้มบอล เอ่อล้มบอลของเรานะฮะพอแล้ว
อ๋อ
แล้วเจอแขกรับเชิญบางยืน
เออ
เออ
บังแขกรับเชิญเฉย
ไม่ยัง
ยังไม่
อ๋อยังไม่
ไม่ใช่
ยังไม่เปิด
อยากให้เห็น
ยังไม่
ตัวไง
ยังไม่
ใช่ไหมอ๋อ
เปิดตัว
เปิดตัว
ยังไม่เปิด
โอเค
อ๋อโอ
ตัวไง
คุณ
เคโอเค
เออ
อยู่ดีๆคุณ
โอเค
ยังไม่เปิดตัว
เฉยๆเลยแล้วพอผมเปิดปุ๊บเหมือนมวยปั้มเลยคุณบ้วน
โอเค โอเค
water split
ม้วนม้วนใส่หน้าเลยนะ
อ้วน
วันนี้นะครับ
เปิดวอเตอร์สปีดครับผม
เราพา ศิลปินมาร้านอาหาร
อ่าเขาเรียกอาหารค่อนข้างจะสไตล์แบบจีนๆหน่อย
อ่าก็เป็น
อาหาร นึกไม่ออกเหรอเป็น
กุงเชียงอ่ะกุงเชียงอ่ะ
เป็น กุนเชียงกับไม่ใช่อาหารจีน
อ๋อ
ไม่ใช่อาหารจีนวะ
เร็วๆร้อนเปิดตัวเปิดตัวได้แล้ว
เสียงอะไรวะ
อย่างอะไรวะ
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านต้าหลงครับ
ต้าหลง
ต้าหลงเนี่ยเป็นร้านหมาล่าชาบูของเพื่อนผมเอง แล้วก็อยากจะพามากิน
หรือ ถ้าเป็นชื่อไทย
ชื่อว่า
ก็คือว่านักร้องนำพาราดอกหาย
ต้า
ต้าหลง
ต้า ต้าเขาหลงไม่ได้หาย
ไปเจอเลยแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเฮียแฮกและ
ครับผม
สวัสดีครับผม
แชมป์ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมต้าครับนี่หลงครับ
ครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เจ้าของชื่อร้าน
ต้า อาต้ากับอาหลงเหรอ
อ่า
อ่
อ่าครับผม
อ๋อ หรือเป็นอาเจ้าของ
า
ใช่ใช่ครับ
อ่าเรือเรืออ่า
โอ้โห
โลสองเผามาจากจริง
เรือ
โอ้โหรถสองเท่า
เสือ
เสิร์ฟ
อีกแล้ว
ผืนหมองใบ
ถึงหมอไป
อ๋อแล้วตอนเนี้ย
พอแล้ว
มีแขกรับเชิญ
แฮก SDF
ครับ
ถูกต้อง
และแชมป์ SDF ครับผมนะฮะเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารผมใช้คำว่าอะไรดีอะ
ศิลปิน ถูกต้องครับ
หมาล่ามากล่า
ชาบูชาบู
เออ
เออชาบู
ชาบู
ชาบู
หมาล่า
อ่า
นี่คนนี้คนนี้คือ
พวกนี้
อ่า
เจ้าแห่งชาบู
ชาบูชาบูคนเดียว
ผมเลยเหรอ
ชาบูคนเดียว
อ่ะที่ผมพูดอย่างนี้เพราะเขาทานเยอะมากแล้วคนเดียวอ่ะ
กินคนเดียว แล้วกินแบบอ่าคนเดียวกินได้ได้เยอะมาก
เออ
ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้ผมไม่ได้กินคนเดียวพวกคุณไปนั่งโต๊ะอื่น
คุณโชนะคุณโช
อ่าผมกินคนเดียวผมกินคนเดียว
คุณโชว์ให้ดูด้วยนะ
ส่วนแชมป์นี่ก็สาย
ครับ
หม่าล่า
หมาล่า
สาย
ชอบมากหมาล่า
อันนี้
มาล่าอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ชอบมากชอบมาก
อันนี้สายล่าหมา
สายล่าหมาล่าหมาอะไร
ล่าหมาใช่ก็
อะไรอ่ะ
อะ
เอาค้อนไปไล่ฟาดหมาอะไรอ่ะ
ถึงว่าแถวนี้ไม่มีหมาเลย
ไม่แล้วซอแล้วทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้
เพราะว่าเป็นของเพื่อนผม
อ่า
อ่าที่เคยทำงานด้วยกันเคยทำธุรกิจด้วยกัน
คุณอะไร
คุณจอชกับคุณกฐิน คุณกฐินเนี่ย
นี่คนจีนเหรอเนี่ย
คุณจอชที่เป็น
คนจีนคนจอเนี่ยคนไทย
อ่า
แต่
คุณจีน
เอ่อคุณกฐินนี่เป็นคนจีนอะไรไม่ใช่
คุณกฐินนะคนจีน
ถ้าคุณจะเล่านานอ่ะผมว่าเข้าข้างในไหม
เออเข้าไงไปดูไงดีกว่า
ไปดูไหนไป
เออ
นี่เขามี
เพิ่งเปิดเลยใช่ป่ะร้านเนี้ย
ใช่เพราะเนี่ยประตูเพิ่งเปิดเปิดสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมง
อ่ะ ไปเลยไหมเขายืนรออยู่แล้วไป
เรามาเที่ยงเออไปดิ
อุ้ยนี่เขาต้อนรับมายืนต้อนรับ
อ่
ต้อนรับ
เลยนะ
ามามาดิ
นี่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บสวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้โห
อ่า
อ่า
อะไรนะโอ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
อ้าว
ขอบคุณครับเป็นไงยิ่งใหญ่
โอ้โห
โอ้ยสอล่วงไปแล้วสอล่วงไปแล้ว
ไหมยิ่งใหญ่ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
รอบก่อน
โอ้โห
อ่า
รอบก่อนพีฮอตมาพาลูกมาลูกร้องไห้ปุ้ง
อ่า ลูกร้องไห้เลย ตกใจ
โอ้โห
เออ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ยังไงฮะ
นี่ฮะดูโคมฟงโคมไฟที่เขาดีไซน์ให้ทุกอย่างเป็นแบบเมืองจีนมาเลย
เป็นโรงเตี๊ยมเหมือนโรงเตี๊ยมเลย
อันนี้
โรงเตี๊ยมถือไฟแดงเข้าห้องนะเข้าห้องไหนก็ห้องนั้น
ยังไง
โคมแรง
เลย
ไม่ใช่ละ
โคมแรง
คนแรงคนแรง
อ๋อโคมแดงเหรอนะ
อันนั้นไม่ใช่ลงเตียง
อังนั้นเขาเรียกว่า
อังครับประเวณี
ไ
<laughs> หรือว่าเรียกว่าซ่อ
อ่าเฮียให้ปกติ
ปไหนต่อล่ะ
อ่ะ
ชอบเป็นห้องสูตรหรือห้องห้องหรือว่าโต๊ะรวมได้
เออ
ผมชอบห้องวีครับ
ห้องวีห้องวี
ห้องก็ห้องสูตรถูกไหม
ห้องสูตร
อ่า
ห้องแยก
มันจะ private หน่อย
อ่
private private
อ่าทำอะไรได้ไม่
า
ครับมี
เคอะเขิน
อ่า
ไหมมีไหม
มีหมูบดหมูบดก็มี
มีมีฮะมี นี่จะพาไป
หมูบด
มีบทหมูไหม
พาไปห้องวี อันนี้เป็นที่นั่งของทั่วไปไม่ใช่ วี ไอ พี
ครับ
ทรงเหมือนเจ้าของนะ
เหมือน
เออ
ไม่เหมือน
เจ้าของ
เออ
เออ
ใช่
เออมีหุ้นส่วน
ทรง
มีหุ้งมีหุ้งมีหุ้งนิดหน่อย
ไหมเนี่ยมีหุ้นส่วน อ่า
นี่นี่นี่
อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่เลยเข้าห้องเลย
อันนี้อ่ะกระกระเทียงปอง
ไม่ใช่นี่เข้าห้องเลยเข้าห้อง
อ๋ออันนี้ห้องนี้
อ่า
นี้
โอ
นี่ห้องห้องนี่อ่าโอเค
้
ห้องห้องไปห้อง วี ไอ พี ของพวกเรา
สุดยอด
เอ้ยจ้านี่เขามีอะไรเนี่ยแตงโม
หวังเฉาอะไรหมาหั่งอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะจริงๆห้องนี้ต้องมีชื่อกูได้แล้วนะกูมาบ่อยมาก
คือจริงๆวันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายรายการนะ
อ่า
ครับครับ
พี่เฟยบอกแชมป์มากินข้าวกัน
อืม
เออ
อ๋อเหรอ
แล้วดูสภาพวันนี้มา
ไม่แต่อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบเป็นไอ้นี่ไงทรงแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องมีอะไรเตรียมกัน
ขาสั้น อ๋อโอเค
เอ อเพราะเยแฮกเข้ามาแย้งงงเลย
งงดิ
งง
เอามีน้องๆยืนรออยู่งงเลย
เออ
ไม่งงประจำอยู่แล้ว
อืม
เพราะปกติแย้งบอกว่าแย้งบอกว่าปกติไม่มีมายืน
คุ้นคุ้นตา
ใช่ปกติมันจะขึ้น
รอยังไม่มีนะ
รอใน
ลิฟต์
คือลิฟต์ข้างหลัง
ห้องเลยรอในห้อง
ไม่มันจะขึ้นลิฟต์ข้างหลัง
อ่ะคือลิฟต์ข้างหลัง
รอในห้อง
อ่าครับ
อ่า
ร้านหม่าล่าเหรอ
ไอ้พารากอนอะไรอะแต่ร้านนี้เนี่ยคือร้านหม่าล่าเดี๋ยวนี้มีเยอะมากในในในบ้านเรา
ครับ
ใช่
ความแตกต่างของของร้านหม่าล่าแต่ละร้านคืออะไรเอาเอาคนที่ชอบกินก่อนน่าจะรู้
สถานที่ตั้ง อยู่คนละที่
<laughs> อันนั้นหนึ่งเลย้
โอ อันนี้รอดอันนี้รอดอันนี้
ใช่ไหมนี่ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอดอันนี้อันนี้อันนี้ผ่านผ่านเลย
ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เหรอ
อ่าน้ำซุป
ผมว่า
เพราะความเข้มข้นของน้ำซุปแล้วก็วัตถุดิบ
ผมว่า เออ
ที่ใช้
อ่า
บางที่เอามาจากจีนโดยตรงเลยบางที่เขาแบบ
ไอ้พวกนี้นะเม็ดหมาล่าพริกหมาล่า
เออใช่
อ่าใช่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 
แต่พวกนี้ส่วนมากก็ import จากจีนหมดนะ
จริงๆเขาบอกไอ้พวกเม็ดพวกนี้มันหาได้นะแต่ว่าน้ำที่เป็นน้ำมันจริงๆอ่ะน้ำมันอะไรเงี้ยมันต้องเอามาใช่
อืมน้ำมัน
อ๋อที่เขาบอกว่า
น้ำมันในหม่าล่า
อันนี้เป็นน้ำมันเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาบอกอ่ามันมีน้ำมันเนื้อน้ำมันหมู
อ่าใช่พวกนี้มันจะเป็นแบบ original มาเลยอะไรเงี้ยบางที่มาเอาในเมืองไทยเงี้ยมันสูตรมันไม่ไม่เหมือนกัน
เฮียหาหาหมีลอสโซ่อยู่หมี
มิลาโซ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เดี๋ยวจะ <laughs> ได้
คืออย่างน้ำซุปอะผมว่าแต่ละพื้นที่ของที่จีนเองก็แตกต่างกัน
อืม
หม่าล่าก็มีหลายหมาหลายแบบ
อ๋อคุณเคยไป
หม่าล่าใช่
คุณไปกินที่จีนมาแล้วเหรอ
ผมบินไปมาแล้ว
เอ้ยไปจีนเลย
บินไปจีนเหรอ
บินไปภูเก็ตอะไรอะ
อะไร
ไม่หมายถึงจริงๆแล้วเขาบอกไงว่าแต่ละพื้นที่มันก็จะต่างจากออกไป อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเคยไปกินแต่ตอนนั้นเป็นไต้หวันตอนนี้ช่วงที่ชาบูไต้หวันอะที่มันเป็นอะไรตอนนั้นกำลังฮิตหม่าล่านี่แหละแต่มันยังมันยังไม่ได้ฮิตแบบถึงขั้นว่าเป็นร้านหม่าล่าอย่างเงี้ยก็เป็นชาบูแล้วก็มีต้มก็ก็ประมาณหนึ่งแต่ผมว่ารสชาติมากินในบ้านเรานะ
อ่า อืม อืม
บ้านเราอร่อยกว่า
อืม
เปล่าเขาเรียกว่า
มันเหมือนเข้มข้นกว่า
มันเออ
เข้มข้นกว่า
มันถูกมันถูกปากกว่า
เออ
ถูกปากใช่เฮีย
มันจะนัวๆกว่า
ไทย
อย่างของเฮียเนี่ยเฮียเวลาเฮียไปกินข้างนอกอะ
ครับ
ที่ที่ไม่เคยกินอะมันแตกต่างไหม
อืม
อืม
แตกต่างอยู่แล้ว
แตกต่างอยู่แล้ว
ครับแปลกแปลกกินแปลกกิน
เฮียเฮียกิน เฮียกินปกติเวลากินเนี่ยกินที่โรงแรมเลยหรือว่าเฮียไปกินข้างนอกเลยเวลาหมายถึงไปต่างจังหวัดนะ
อืม กินที่โรงแรมคืออะไร
สั่งมากินไง
ในโรงแรมมีชาบูอย่างเงี้ยเหรอ
หม่าล่ามีสั่งมีสั่งหม่าล่ามากินที่โรงแรมไม่ใช่เหรอ
อ่ามันมีมันมีมัน อ่าอาจจะไม่ใช่มันไม่ใช่หม่าล่าก็ได้เวลาไปกิน
ว่าไม่ใช่แล้ว ก็สั่งก็สั่งเวลาสั่งก็สั่งมาเผื่อต๊อปตลอด
ไม่ใช่
จะต้องเออ
อ่าแต่บางทีต้องไม่ได้เลือกพอไม่ได้เลือกเราไม่ถูกใจแล้ว
ก็
ว่าไม่ถูกใจ
ก็ส่งให้แชมป์
<laughs> ผม
อ๋อแชมป์แชมป์ไม่เอาแหละ
ก็ให้ซอ
สอบไม่ได้ไปสอบไม่ได้ไป
ไม่ไปเหรอ
ไม่ได้มาซอ ผมซอไม่ได้ไปเลย
เอาตัวเลย
แต่ถ้าไปกินข้างนอกเนี่ยไปกินแบบว่าร้านเขาเนี่ยระวังเจ้าของร้านนิดนึง
อ่า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เจ้าของร้านเดี๋ยวเขาก็จับได้อะไรเงี้ยหรือว่าไปกิน
อ๋อ
อ๋อระวัง
ที่ร้านเขาอะไรเงี้ยระวัง
เออ
อ๋อกินบ่อยกินบ่อย
เออ
ผมว่าผมกดเมนู
อ้าวโอ้โห
มาแล้ว
มาแล้ว
น้ำหมาล่าน้ำซุปมาแล้ว
นี่เป็นไง
อันเนี้ยอันนี้เมื่อกี้
มันคือตัวอะไรมันมันมันคืออะไร
ดูดิ
อันนี้เป็นหมี
แล้วมันคืออะไร
เออ
เป็นน้ำมันปะ
น้ำ
ใช่ไหมครับน้ำมัน
เป็นน้ำมัน
น้ำมัน เออ
อ๋อต้องมีหมีตัวนี้
เออ
นี่เราเลือกเมนูนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มทยอยมาส่งแล้วมีเมนูที่เป็นแบบเมนูตุ๋น
อ่า
ครับ
ครับ
เมนูลวง
ไม่นึก
ฮะไม่ใช่เสือมงกุฎเหรอ
หลอกลวงตุ๋นต้ม
ยังไม่ได้กด
ตุ๋นหุนอุ่น
หุงอุ่นหุง
หุงอุ่น
ตุ๋น
อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ่า
อ่าหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งพูดได้ปะ
ครับ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค
ซอ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค
อ่าอันนี้
อ่า
เยี่ยม
คือได้หมดเพราะว่าเรื่องของภาษาการออกเสียง
แล้วเดี๋ยวเขามีของให้กินนะลำไยลำไยแต่เป็นยายมาเสิร์ฟยายกินลำไย
อะ
ลำไยลำไยร้อยร้อยร้อย
น้ำลายยายไหลย้อย
อะไรนะ
ไอ้นั่นไอ้นู่นนู่น
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยลำไยยายใหญ่ย้อย
น้ำลายยาย
ได้
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
นี่อันนี้ถือว่าลิ้นดีอ่ะเฮียครับ
เออ ครับ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่าโอเคดูคุณผิดคนเดียวเอาหน้าลงที่หมา
ไม่แต่ผมผมลิ้นดีสุดผมว่าผมลิ้นดีสุด
อ่าแต่ว่า
ผมเรียนล้มเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของชาม
ครับ
ชามเขียวเนี่ยคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ครับ
โอเค
ครับผม
โอเค
โอเค
อ่าเริ่มต้นครับคุณรีซอร์
อ่าชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
โอเคครับคุณแชมป์ครับ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
เฮียครับ
ชาม ชามเขียวความเช้าความ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมสลิงหน่อย
เนี่ยเขาจะได้เปิดที่ระยองระนองระยะลานะ
เฮ้ย อะไร
ระนองระยะลา
ใจเย็นดิเราใจเย็น
ไปเปิดที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวเขาจะได้เปิดที่ระนองระยองยะลา
อ๋อ
อ่า
ยังไงนะเฮียที่ไหนบ้าง
เขาจะไปเปิดที่ระยองและนองยะลา
เฮ้ย
รับมันต้องระนองขึ้นก่อน
อ๋อ
ผิดตั้งแต่ขึ้นมา
ระนองระยองยะลาอ่า
อ่าโอเค
รีสอร์ท
ละลองอย่าลองนะล่ะ อย่าลอง
แต่เมื่อกี้เมนูที่สั่งไปถือว่ามีหลากหลายมาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ครับ
เออ
หมูหมึกกุ้ง คุณรีซอร์ครับเมื่อกี้คุณสั่ง
หมูหมึกกุ้งครับ
ไอ้สามโต๊ะสาม
เอาหมูหมูกุ้งหมูหมูกุ้ง
นักร้องเขา
ครับ
เรื่องภาษาเข้าใจอยู่แล้ว
ครับมาครับ
หมูหมูกุ้ง
มึงหาหมอก่อนเลยนะ
ไปนั่งฉี่นั่งฉี่
เนี่ยอธิบายก่อนจะมากินเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นสามน้ำ
ปกติได้สามน้ำเลย
สามสามเยอะสุดไง
ที่ผมเคยมันได้น้ำเดียวเลย
ผู้ชายสามน้ำ
ผมเคยห้าน้ำเลยนะ
ผมเคยกิน
มันมีให้เลือกหลายอย่าง
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าร้านอ่ะปกติเขาจะจำกัดแค่น้ำเดียว
อ่า
no no สามน้ำ
อันนี้เขามีหลายหลายหลุมไง
ถ้ามีหลายราคานี่ก็เพิ่มราคาไปอีก
หลุมเดียวก็ไป
หลุมเดียวนี่ไปเลยนะซีดเลยนะเนี่ยมันมีสามน้ำก็มีหลายราคาได้ได้มีอะไรบ้างฮะ
เออ ให้น้องอธิบายหน่อยไหม น้องหา
ค่ะ
อันนี้มันมีน้ำอะไรบ้างคะ
มีหม่าล่าค่ะแล้วก็มะเขือเทศค่ะแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูค่ะ
อ่า
อะไรที่เป็นยอดฮิตที่สุด
มันก็ต้องหม่าล่าหรือเปล่า
ก็คือหม่าล่ากับน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ
กระดูกหมู
มาล่าซุปกระดูกหมูอ่า
อ่า อ่างั้นเอามะเขือเทศทิ้งไหม
ไม่ต้องมันก็อร่อยเหมือนกัน
เอาเหรอ อ๋อ
มะเขือเทศก็อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยอร่อยอ่า
อ่าและเมนูของที่เนี่ยที่มาแล้วต้องสั่งอะไร
ก็คือไส้เป็ดค่ะ
เออ
ไส้เป็ด
เนี่ยที่บอกไส้เป็ด
แล้ว
เออ
ไส้เป็ด
ก็เอ็นวัว
เอ็นวัว
อ่า
ค่ะแล้วก็ เอ่อหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
อ่า
ใช่ค่ะผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้ว
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้คือ
อันนี้ทุกอย่างอันนี้ทุกอย่างนะเมื่อกี้คือ
ผ้าคีริ้ว
เกือบทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างนะจำทุกอย่างแล้ว
แล้วผ้าคีริ้วนี่คือเป็นเป็นส่วนไหนที่ที่เช็ดโต๊ะข้างหลังใช้แล้วใช่ไหม
แต่ ใช้แล้วใช้แล้ว อ่าอะไรอ่ะ
ผ้าคีริ้วที่ไว้สำหรับห่อห่อปะห่อทองปะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ ถามชื่อน้องอ่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรครับ
หนูชื่อยียีค่ะ
ยียีเหรอ
ใช่
โอ้นี่เขาชอบยีมากเลยฮะ
เป็นเป็นคนจีนเลยเหรอ
ใช่ค่ะจีนยูนาน
จีนอยู่นานแล้ว
จีอยู่นานแล้ว
ยูนาน
อยู่หนาน
อ๋ออยู่นานอยู่นาน
เมืองอยู่หนานอ่าจีนอยู่หนาน
จีน
ให้ทุกคนชิมน้ำให้ครบสามน้ำเออ
อ่าทุกคน
โอเคอันนี้เป็น challenge นะใครชิมแล้วไม่อร่อยก็คือ
อ่าต๊อบต๊อบอ่า เออ
อะไรวะ
ต๊อบต๊อบไปก่อน
เฮ้ยคุณหมาล่าก่อนดี
อันนี้มะเขือเทศไอ้ไม่ต้องไล่ไล่ไปเอาเอากระดูกก่อน
ไอ้สัส ไม่ได้เหี้ยมันเดี๋ยวพอมันเผ็ดแล้วอันอื่นกูไม่รู้สึกแล้ว
มาโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
ไอ้ย่า
เนื้ออะไรนะฮะ เนื้อวัวติดกระดูกโอ้โห
ครับ
เป็นไงกลัวไม่รู้ว่าเป็นวัว
นี่เพิ่ง
เออ
มาเป็นวัวเลยงัว
งัวงัว
งัว
งัวงัว
งัวนะไม่ใช่วัวงัว
คือถ้าคนสั่งพวกเนื้อพวกจะมาเสิร์ฟแบบนี้
ไม่แล้วแต่เซตดิ
อ่าเฮ้ยแต่อันนี้อันนี้คือเข้มข้นมากนะ
เฮ้ย น้ำมะเขือเทศอร่อยว่ะ
อร่อยปะอร่อย
อยากเอาสปาเกตตี้ลงไปเลยอ่ะ
เออเอาไหมเฮ้ย
แต่มันฝรั่งเลย
มา
เฮ้ยชิมหมาล่ายัง
หอมนะ
ยังยังยัง
เอ้ยอ่าขอชิมขอชิมกระดูกหมูหน่อย
ซอน้องน้องต้องชิมชิมอาหารต้องชิมให้เป็นน้องรสจัดไล่ไป
กระดูกหมูเนี่ยจะหอมยาจีน
โอเค เออ เพราะเนี่ยตุ๋นยาจีนเนี่ย
ที่อื่นไม่พูดชื่อร้านนะบางทีมันจืด
เฮ้ย อร่อยว่ะ
ใช่
กระดูกหมู
ใช่ใช่
ใช่
จืดเลย
ใช่ใช่ใช่
กระดูกมันจืดใช่ที่อื่นจะจืด
แล้ว พอมันจืดมากมันจะคาว
ที่เนี่ยเขาเคี่ยวน้ำสี่ปีนะ
ใช่เนี่ย
ร้านเพิ่งเปิดมาปีนึงมา
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อร่อย
ขนอปะ
ขนมอ่ะไม่น่าใช่
ๆอ่า
รสดีรสดี
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อรสดีรสดี
ไอซอ
เออเป่าก่อนมันร้อน
ไม่กินเผ็ดเหรอหรือว่าไง
ไม่ชอบกิน
ไม่
ไม่เผ็ด
เฮ้ยครับโอ้โห
เฮ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้าหลงค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เนื้อมังกร
เนื้อวัวญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากฮะ
อร่อยอร่อยไหมคะ
โอ้โห ก็อร่อยแพ้คนถือค่ะ
อันนี้เป็นอาม่าที่ร้าน
ไม่ใช่
คือ
อาจุม่าอย่างเงี้ยเหรอ
คนที่เสิร์ฟจะอร่อยกว่าแซ่บกว่าจะชิมเลยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทานอัน
อ่าชิมเลยไหมคะ
ชิมชิมเนื้อ
นี้ก่อน
อ่า
ก่อนนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวชิมเนื้อก่อน
อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อเปื่อยป่ะฮะ
เอา มันจะเปื่อยๆเลยนะ
อ๋อเนื้อนี้ไม่ต้องตุ๋นค่ะ
อ๋อโอเค
อย่ามาตุ๋น
ละลายในปากได้เลยอ่ะ
เออ
ไม่ต้องเคี้ยวนะคะ
อะไรนะคะ
แค่เอาลิ้นดุนดุน
ได้ไหมเดี๋ยว
โอเคไหมคะ
เอาเอาเข้าฟรีใช่ไหมคะ
เข้าฟรีออกเสียตังค์
เอาโอเค
คือต้องแช่แช่ไว้นะคะ
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เล่นถูกคนแล้วเอาเลยเต็มที่เลย
เออ
ซ้อมให้ฟรีทีหนึ่ง
อืม
เอาเลยไหมคะ
ยังไม่เอาค่ะ
ชิมเนื้อไหมคะ
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
อันนั้นเนื้อว่ากินเนื้อเนื้อว่าว่ากูเนี่ย
ว่า
โอ้พี่ปุ๋ยนะพี่ปุ๋ยนิทัศน์พี่ปุ๋ยนิทัศน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะพี่ปุ๋ยนะฮะที่สุดในครับ
ใช่
ไม่
ผมตกใจ
กลัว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 
ตกใจตกใจตกใจ
สวยเลยโอ้
ไม่แล้วก็ใครอยากกินน้ำส้มน้ำส้มนะ
มา
ใช่
สั่งได้นะโคตรอร่อย
อ่า
น้ำส้มซุปตานะของพี่ปุ๋ย
โคตรอร่อย
เออ
สามขวดร้อยอย่างถูก
ใช่มีห้าสาย
เฮ้ยแต่ช่วงนี้ราคาขึ้นหน่อยน้ำตาลแพง
เอ้ยเขาบอกมี
เอาใส่น้ำตาลเยอะเหรอ
เขาบอกไม่มีน้ำตาล
อ๋อโอเค
เออ
ยานิทายังไม่เป็น
โอเค
ซอทำอะไรน้ำเก๊กฮวยเหรอ
นี่เขาแนะนำอันนี้ที่ตอนนั้นที่ของคุณจีนนะคืออันนี้หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
พี่เอาพี่เอาน้ำซุปมะเขือเทศขอถ้วยหนึ่งเอาแบบฝีมือของนี่เลยน้องที่ร้านหน่อย ได้ไหมดูดิคุณดูตู้เย็นที่ผักสิ คืออันเนี้ย เขาบอกว่ามันทำให้ความ ชุ่มเอ่อความสดความ fresh ของผักอ่ะ มันมันสำคัญนะเพราะว่าถ้าผักที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเวลาที่เราแช่ตู้เย็นอะทำไมเราต้องเอาผักใส่ช่องผักนึกออกปะช่องผักที่เป็นช่องข้างล่างเพราะว่ามันจะเก็บเป็นอุณหภูมิที่คงที่ นี่อย่างนี้ปะให้ความชุ่มฉ่ำกับผักตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าเขาเน้นให้ความสำคัญกับวัตถุดิบมาก อ่า
แต่เนี้ยเป็น อารมณ์แบบน้ำจิ้ม
สูตรเขาแต่หมายถึงว่าคุณทำเองใช่ไหมคุณทำเป็นนะ
ใช่น้ำจิ้มงาอันนี้ผมชอบกินเพราะว่าแบบว่าเอาไปตัดเผ็ด
อ่า เฮ้ย คุณนี่แนวแบบพวกเชฟเลยนะ
เพราะว่า
อืม
มีตัดมันตัดเลี่ยน
ผม ผมจบกระดองเบอร์มา
กระดอเบอร์เหรอ
กระดองเบอร์
อ๋อสุกี้ผสม
อันนี้โชว์หน่อยครับ
ครับ
ไม่ใช่โชว์น้ำจิ้ม
ไม่ เอาอย่างนี้ดิ
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
ครับครับโอ้โห
ของผมเป็นเอ่อ มีกระเทียมพริกสด
น่ากิน
ผักชีต้นหอมแล้วก็มี ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วน้ำมันงา
ซีอิ๊วอันนี้น้ำมันงะ
ครับ
น้ำมัน
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมัน
เออน้ำมันอะไร
ครับครับ
น้ำมันงาปะ
น้ำมันในเบนซินเบนซิน
น่า อะไรอ่ะเบนซินกำลังขึ้นด้วยหกสิบตังค์วันเนี้ยอ้าวแล้วทำไมมันออกมาข้าง
เออ
น้ำจิ้มสุกี้สุกี้แล้วก็ถั่ว
ล่างอ่ะ
เฮียจะจะเลอะป่ะอย่าไปเช็ด
ถั่วถั่ว อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็มีกระเทียม
อ่าถั่วลิสง
แล้วมีถั่วลิสงด้วยแล้วก็มีเอ่อต้นอันนี้อะไรต้นหอมป่ะ
ครับ
ต้นหอม
ใช่
แล้วก็พริกอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้จะแบบรสชาติแบบคนไทยๆหน่อย
อ่า
มาแล้วนะ
ครับ
อาหารนี่ครบแล้ว เต็มโต๊ะเต็มเตียงกันหมด
เผลอไปแป๊บเดียวมากันเพียบ
ใช่ มีทั้งผักแล้วก็หมู
อืม
มี ของทานเล่นอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย ครบสูตรทุกอย่างที่นี่มีทุกอย่าง
เยอะมากนะ
ครับ
ไม่รู้เขาจะจัดแบบจัดเป็นเขาเรียกอะไรแบบเป็น portion แบบสวยๆอะมาให้เลยให้เป็น
อืมอืม
เฮ้ย
เอ้ย
อืม
มีแบบนี้มีไส้เป็ดมีอะไรเงี้ยเต็มไปหมด
อืม
มันโถทอดกับไม่ทอด
มาโดทอดกับไม่ทอดก็มีคือมีมีทุกทุกเมนทุกแนวทุกแนว
นอกจากอร่อยแล้วได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย
ใช่ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาจะไปกินข้าวอะไรนะ
ใช่
การถ่ายรูป
มัน แล้วมันลำบากไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
อ้าว
เหี้ย
เหี้ย
อ๋ออะไรอ่ะหมาล่า
เริ่มทานได้นะฮะสุดยอด ผมลองเลยว่าอร่อยมากต้าหลงหม้อไฟ
ครับ
เออห้วยขวาง
มีสาขาเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งเปิดเดี๋ยวปิดละ
หมายถึงว่าวันนี้
อ๋อยัง วันนี้
อ่า
สี่ปิดตีสามนะ
จริงมั้ยเนี่ย
ใช่เฮียเดี๋ยวหลังเรามากินดีกว่าเตะบอล
เดี๋ยวบอลเสร็จแล้ว
เออ
คือใครอยากจะแบบว่าทานแบบส่วนตัวก็มีห้องให้
ใช่
มาประชุมงานคุย งาน
private private เออเพราะเดี๋ยวนี้มันมากินข้าวก็ต้องมาคุย
จะนั่งดื่ม
ใช่
งานมาอะไรกัน
มันมีนี่ห้องเล็กมีห้องใหญ่ข้างในก็มี
อืม อืม
เดี๋ยวขาเครื่อง
เนื้อเนื้อวัวอร่อยไหม
อร่อยนะ
คือผมเป็นคนไม่กินเนื้อวัวไงเราอยากรู้ว่าเออ
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงบ้าง
คือเนื้อวัว
ดีเลย
ถ้าเนื้อวัวไม่ค่อยดีบางทีมันเหนียว
อืม
ใช่
อืม
เหนียวเลยพวกชาบูอ่ะ
อันนี้เป็นวากิว เอ ไฟว์
ใช่
อ๋อเหรอนี่เป็นวากิว
ใช่วากิว เอห้า
อ่า
มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม
อ่ะ เออเออ
เวลากินเนี่ยมันจะได้ไม่เบื่อ
ครับผม
ครับ
ใช่เหมือนเวลาเราเล่นเหมือนเราเล่นปล่อยให้ฉุบกันนะเวลากิน
เกมนับเลข อ่าแต่นี่เป็นเกมนับเลข
อ่า
ไหวพริบเรานับได้ ทุกคนเนี่ยเรานับได้ไม่เกินสาม
ครับผม
หนึ่งสองสาม
โอเค
ครับ
นับถึงไม่ถึงก็ได้แต่เดี๋ยวทีมงานเขาจะมี
ใช่
กำหนดแน่นอน
ตัวเลขกำหนดมา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แต่เออแต่ว่าแต่ว่าห้ามคิดนะห้ามคิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
เยอะ
อ่าไม่ได้แล้ว
ไม่เอ้ย เรียบร้อยเลยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
รอ รอเลย
เอาไปไปขอเดียวเดียวเดียวโอเค โอเค
สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยหนึ่งสองสาม
ไปเลย โดนเลยโดนเลย
เลยโดนเลยโดนเลยตอนโดนเลยเฮ้ยซ้อมเคลียร์ดิ
โดนเลย
คนคนนี
โดนเลย
เอาไม่ไม่ช้อนช้อน้ช้อนครับ ไม่
ช้อนมันล้น
มันตักซะล้นเลย
ไอ้ถ้วยหนึ่งไง
โอเคเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
สามสิบห้า
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
สามสอง
สามสามสามสี่
สามห้าสามหก
สามห้า
เราสามห้า
ฮะ
เราสาม
เราถึงสามห้า
เราสามห้า ไป เริ่ม
ใคร
สี่สิบสอง
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสี่สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม
สามสี่
สามห้าสามหกสามเจ็ด
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
สี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
เกินแล้วสี่สอง
สี่สอง เราสี่สอง
นี่เหมือนกูเลย
เดี๋ยวแม่จำไม่ได้
ถ้า
เหมือน
เลย
สี่เอ็ดก็ชนะแล้ว
เออสี่ที่กูชนะ
เหมือน
ถ้าสี่เอ็ดชนะเลย
นะ
เหมือนกูเลย
ไม่แล้วตอนแรกจำว่าสี่สิบนะ
เหมือนกูเลย
กูว่าแล้วทำไมเฮียลงสี่สิบวะ
เฮียบอกเลย
ตอบหน้า
สิบเอ็ด
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
เกมเร็วเกมเร็ว
ยิ้มไม่ลืมอ่ะ
ถ้ามันรอบแรกกูยังไม่ลืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย แสบคอหมดแล้วเนี่ย
อืมต้องกินทุกอย่างในนี้
เออ
ไม่ได้
เอา
ทำไมอ่ะ
เอาลงไปเอาลงไปลงไปกินให้หมดด้วย
โอเคโอเค เฮ้ยไม่มีกฎนี้
มีมีกินให้หมด
กินแต่น้ำอย่างเดียวเขาก็กินแต่น้ำ
ได้กินให้หมดกินให้หมดเออโครงเครื่องกินให้หมด เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วย
อืม
อืม
สุดท้ายครับสุดท้าย
เออ
อ่า
รอบสุดท้ายครับเริ่มที่รีซอร์ย้อนกลับไปแชมป์นะครับสิบเจ็ด
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบหก
เฮียก็นับไปอีกเลขเฮียก็ได้
กูรักมึง
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
ไม่มันนะข้นคลักเลย
อ่า พูดชื่อทีมขึ้นมาแล้วก็เหมือนที่เราเคยเล่น
นัก นักบอลนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายด้วยนะเหี้ย
แบบสมมติว่าบาซ่าอย่างเงี้ยในอดีตกับปัจจุบันใครก็ได้
โอเค
ลิเวอร์พูล
แอคเกอร์
โอเว่น
เจสันแมคคาเทีย
แบเกอร์
ฟาวเลอร์
ดูเด็ก
คอริมอร์
โอเว่น
นิวรัตดอกไอโอเว่นซ้ำดิ
ซ้ำใคร
โอเว่นโอเว่นโอเว่นเฮีย
เนี่ย
ไอ้ล่ะ
เฮ้ยนี่ดันจำแม่นด้วย
ไอ้สัสไอ้เหี้ยมันไปแล้วด้วย
ไอ้ยี่เป็นอะไรวะกูวันเนี้ย
หรือมันสุกแล้วเป็นสีไป
เออ
ต่อไปครับ
เอาทีเอาทีเอามาอ่ะ
ต่อไปเหรอ
ต่อ
อ่า
แมนยู
เออฟานเดอร์ซา
ลูนี่
มิกกี้บัต
เด เค อาร์
ชไมเคิล
พอลสโค
เบคแฮม
ลอยคีน
บาร์เตส
แลนกิกส์
ฟิลเนวิล
แกรี่นิวิล
อีเวน
โลลงบอง
เฮ้ย
บอสนิช
มาร์คเซียว
สตีฟบรูซ
แรชฟอร์ด
คันโตนา
บรูโน่เฟร์นันเดส
หนึ่ง
ซาฮา
กานาโช
ลินการ์ด
แม็กไกว
ลินเดเลิฟ
พ็อกบา
จอห์นสัน
สอง
อาจจะพาราไซ
ฮ่า ยังไม่ได้ตักด้วยโหแม่
กินกันอยู่สองคน
เฮ้ยคุณสองคนทำกีฬาจริงปะเนี่ย
เออ
ตอบผิดทั้งคู่นะไม่ทันนะ
อะไรวะ
ไปทางแชมป์นะ
มาจากไหน
พลังแชมป์
ทางแชมป์เหรอ
มาดริดครับ
โอ้ยโมดิช
ลาอูล
ลามอส
โอเว่น
วินิซุส
เอียโร
เบคแฮม
กูตี
ฟิโก้
โรนัลโด
เอียโร
ไปแล้วเอียโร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 
ตีนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ คนยังเยอะแยะ
เขาท่องเขาท่อง yellow ไว้กัน
เออก็
เยอะ แสบคอหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเฮียแฮกอะแชมป์ยังไม่ได้กินก็ยังไม่เลิกเล่น
เออยังไม่เลิกอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิก
ไม่เฮียเฮียกับแชมป์เอาเรื่องกินเลยดีกว่า
กูยอมนะ กูก็ไม่ได้ชอบหมาล่าขนาดนั้นหรอวะ
ไม่มึงบอกชอบอร่อย
ชอบแต่ไม่ชอบซดชอบจุ่ม
มันเยอะไป
อ่า
เชลซี
ด็อกบาร์
โอ้ยเฮีย
หนึ่ง
ตอเลส
สอง
โซล่า
มึงเอากูทำไม หนึ่งจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์
อาซา
อัสซาคูเกต้า
ใครนะ
อาซากูต้า
ไอ้เหี้ยชื่อมันอ่านยากเลยเอาเป็นว่าเข้าใจ
อาซาอูเกตา
เอาเป็นว่าเข้าใจ
โอเคโอเค
แกมเลอโซ
เมนดี้
เวียลลี่
อาซาอาซาอาซา
อาซาอา
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สอนอีกแล้ว
ไอ้บอลเก่งมากนะไอ้บอลมันเก่งมากนะ
นี่มันพูดต่อเลยนะมันพูดต่อระหว่างนี้เลยนะ
ไอ้สัตว์ร้อน
เออจะได้รื้อฟื้นความจำหน่อย
นักเตะทีมชาติอังกฤษ
ไอ้เหี้ยแล้วบอกยังไง
แม็กไว
โหพอแก๊สคอย
ลุคชอ
แฮร์รี่เคน
อ่าแอชชิโค
พอสโค
เบลลิงแฮม
โอเว่น
แอนดี้โค
แกรี่เนวิล
เชนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
ฟาวเลอร์
วิลเนวิล
ดาเรนแอนเดอร์ตัน
สจวตเพียร์
แกรี่เนวิล
ซีแมน
โทนี่อดัม
เฮนเดอร์สัน
พิกฟอร์ด
โรบินสัน
โซแคมเบล
นิกโป๊ป
หนึ่ง
สองสาม สี่
ไอ้พวกข้ามาอะไร
เฮียนี่จะพูดอะไรก็พูดออกมา
ไอ้สัตว์คนไอ้นี่มันเป็นลูกครึ่งแอฟริกา
ใครนะใครนะใครนะ
อาโซมาเฮีย
อะไรอ่ะคนกีฬาโดน
เออทำไม
หมดเลยอะไรอ่ะ
แสบเหมือนกัน
มา ต่อดิ
สุดท้ายครับสุดท้าย
ไม่ยอมหรอก
เอาให้แชมป์กินอ่ะ
เออ
แชมป์แดกเลยเหอะอย่างนี้จะได้จบๆไป
นักเตะทีมชาติไทย
สารัตอยู่เย็น
ชนาธิปสงกสิน
ปิยพงษ์ผิวอ่อน
ตีละเต้ปิโนไต
จัตกรตองเหลา
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เนติพงษ์ทองอิน
สีทองอินนะ
สีทองอิน ตั้งแต่อาร์เซเลโกต้าแล้ว พิชิตพงษ์เฉยฉิว
สินทวีชัย
สุธีสุขสมกิจ
นาที
เทิดศักดิ์มั่นใจ
ใจมั่น
ใจมั่น
วรวุฒิศรีมะจ๊ะจ๊ะ
ทะชะตะวันศรีปาน
เออ
สุรชัย
จะ ใคร
จตุรมิตร
สุ สุรชัยจิระ
นาทีทองสุขแก้ว
นาทีนาทีนาที
อ้าว ไปแล้ว โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ได้หมดแล้วแต่ว่าสมองความจำไม่ดี
นี่เพลงใช่เหรอ
ข้าน้อยขอคารวะหมดจอก
อันนี้เพลงใคร
เรื่องจริงหรือนิยาย
เพลงใครเพลงใครเพลงมัน
เขาเอง
เอ ดี เอฟ เอ ดี
เพลงเนี่ยเป็นเพลงพวกพวกเราจะคุ้นๆแต่มันใช่ป่าวะอะไรเหมือนรถอะเหมือนรถอะ
ไม่หมดอ่ะปอ
เดี๋ยวดิ มามามาหน่วยอีกทีดิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พอแล้ว
เอ้ยเกมนึงไม่เอา
เออไม่ยอมเลย
ไม่ยอมอ่าสุดท้าย เริ่มที่รีซอร์
อะไรอ่ะ
นักเตะทีมชาติอิตาลี
โอ้โห
จอร์จินโญ่
โรเบโตบาโจ
เดลเปียโร
เปาโด
บาโลเตลลี่
ตอตติ
ซัมบอตตา
บุฟฟอน
คานาวาโล
มาลดินี่
อินซากิ
บาเลซี่
ไอ ไอเนี่ยไอ
หนึ่ง สอง
ไอ ไอ
สามสี่
สี่
ห้า
ไออะไรอะ
ไปเลยไปเลยให้รอกินไป
ใครวะ
ตอมมัสโซ
ไม่ใช่
มาเตลซี่เนสตา
เออเออ
เนสซี่มันซ้ำไปแล้ว
เออ
ไป
ไง
บุฟฟอน
แชมป์ไป
ดอนนารูมา
แชมป์ไป
ฮานาก้า
นี่เก่งเก่ง
เออ เก่งนะ
ยี่ แสบท้องมาแล้ว
อควิลานี่
ขออีกทีขออีกที
โอ้
พอแล้ว
ขออีกชาติหนึ่งขออีกชาติหนึ่ง
พอแล้ว
นอร์เวย์
เอาเอาไอซอมมึงใช้หลอกแล้วดูเลย
ชนะแน่
มามาไม่ต้อง
น้องปิดรายการเลยครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้วมากินเร็วมากินเร็ว
ได้ มา อ่ะก็วันนี้นะฮะ เรามากินหม่าล่ากันที่ต้าต้าหลง
ต้าหลงหม้อ
ตาหลง
ต้าหลงหม้อไฟตรงแถวห้วยขวางนะฮะ
ไฟ ห้วยขวางครับผม
ใครที่อยากจะมา <coughs> กิน
ใครจะมา <laughs> คอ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 
ความ ความเขาเรียกว่า เข้มข้น
ใช่
ของน้ำซุปหม่าล่าอันนี้อร่อยจริงนะฮะทุกน้ำซุปผมบอกเลยจุดเด่นเข้มข้น
น้ำซุป ครับผม เนี่ยโยนเลยเหรอ
มีความเข้มข้นแล้วก็
หม่าล่านี่ต้องถามพี่ซอเลยนะเขากินไปเยอะอยู่
ใช่ต้องถามผมเลยวันนี้ผมโดนไปเยอะผมแสบท้องแล้ว
เนื้อ ใช่แล้วเนื้ออะไรก็ไม่กินนะกินแต่น้ำ
เนี่ยอิ่มน้ำอ่ะ
ครับ
เนื้อสัตว์อร่อยมากเนื้อที่เป็นวากิว
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
หมูเนี่ยหมูสามชั้นหมูสันนอกสันในอย่างเงี้ยแล้วก็ผักคือมีมีหมดเลยอ่ะผมว่าอร่อยเกือบทุกอย่างเลยนะ
ใช่
รสชาติดีมากรสชาติคนไทยอ่ะ เออ
ถูกปากถูกปากคนไทยราคาดีด้วยนะครับราคาไม่แพงใครอยากจะมาโทรเช็คกันได้นะฮะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนี้ให้
ใช่ครับผม
คือบางครั้งอาจจะโทรเช็คโทรจองที่
ใช่
ถ้าช่วงเวลา prime time มันอาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วช่วงนี้มันถ้าถ้าช่วงแถวนี้มันช่วงสุทธิสารห้วยขวางเนี่ยคนจะเยอะแล้วช่วงเย็นเนี่ยโทรมาเช็คก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าถึงตี
สิบเอ็ดโมงเช้าเออ
ตีสาม
สาม
นะ
ใช่
ก็น้องเขาก็จะอยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงตีสามเลย
ใช่น้องเนี่ยอยู่ทุกครั้งอ่ะ
นะ ต่อขอบตาค้ำมาเลย นะฮะแล้วก็ฝากผลงานของ
<laughs>
SDF ไปด้วย
ใช่
เร็วๆนี้ครับ
นะครับแล้วก็ของอาจารย์แชมป์
ใช่
อาจารย์แชมป์เบอร์อะไรนะ
เบอร์ เบอร์ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้าวะ
แชมป์เบอร์วี ไอพี ใช่ไหม เออ
เรียกอะไรก็เรียก
ใคร อะไรนะ
เรียกอะไรก็เรียกอย่าเรียกไอ้พอ
ได้หมดเลย
อ๋อ
ใครอยากจะเขาเรียกว่าเสริมดวง
อืม
หรือว่าทำ
มีความเชื่อเรื่องตัวเลข
บางครั้งมันเป็นเรื่องของความสบายใจ
ครับ
เออก็ลองดูนะครับส่วนเฮียแฮกเฮียแฮกมีอะไรไหมฮะ
ฝากด้วยนะครับฟุตบอลอาชีพ
<laughs> เป็นนักบอลอาชีพไปแล้ว
ครับ
แล้วก็
สังกัดสโมสรมาเดย์ไนท์แล้วก็ข้าวข้าวเหนียว
ครับ
แล้วก็
ครับฝากด้วยครับ
ความเหงา
ความเหงา
ความเหงาไม่เข้าใคร
ใช่ไหม
ไม่เข้าใครไม่ออกใคร
เออ
ใช่กินคนกิน
ปาร์ตี้กับผมได้ทุกวัน
กินคนเดียว
เออ
แฮชแท็กกินคนเดียวครับ
ครับแฮกกินคนเดียวครับ
ครับ
เอานี้หมดเวลาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาเจอกันใหม่
ครับ
อี พี หน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ธนโชติดีไซน์ ลงตัวทุกการตกแต่ง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติบิวอินดีไซน์เลยครับ รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็ม